ไปท่านชลินวงศ์พันเที่ยงเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชลินวงศ์พันเที่ยงผู้แทนราษฎรพระนครศรีอยุธยาเขตสองประกอบด้วยอำเภอนครหลวงบางปะหันมหาราชบ้านแพรกและท่าเรือพรรคประชาชนครับ ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายญัตติด่วนเรื่องการตั้งกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกาที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยครับ จากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศขึ้นกำแพงภาษีทุกประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่ทำการค้าเกินดุลกับสหรัฐ และประเทศไทยคือหนึ่งประเทศที่ถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้าสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่เป็นอันดับที่ ยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศ แน่นอนครับ การขึ้นภาษีดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงอย่างหนักแก่ทุกภาคส่วนทั้งอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมที่ส่งสินค้าไปจำหน่ายที่สหรัฐ ซึ่งเป็นประเทศที่เราส่งสินค้าออกไปขายเป็นอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังได้รับผลกระทบทางอ้อมจะทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศชะลอตัวลงมีผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนชาวไทยดังที่เพื่อนๆสมาชิกได้นำเสนอปัญหาให้ท่านประธานได้รับทราบไปแล้วหลายประเด็น ท่านประธานครับ ผมเป็นผู้แทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่รายได้หลักของจังหวัดมาจากภาคอุตสาหกรรม หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ต่อหัวประชากรเป็นอันดับสี่หรือห้าของประเทศ เรามีนิคมอุตสาหกรรมห้าแห่ง มีโรงงาน สองพันเจ็ดร้อย โรงงาน มีผู้ใช้แรงงานในภาคอุตสาหกรรมประมาณ สองแสนสามหมื่น คน การที่สหรัฐขึ้นภาษีนำเข้าครั้งนี้ ย่อมส่งผลสะเทือนกับพวกเราชาวพระนครศรีอยุธยาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อุตสาหกรรมที่ทำรายได้หลักให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือผลิตภัณฑ์ยานยนต์ผลิตภัณฑ์เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งส่วนใหญ่จะส่งออกไปยังประเทศต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกา ผมขอยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้รับผลกระทบในการปรับภาษีนำเข้าในครั้งนี้ คือผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผลิตในประเทศไทยเช่นฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์เซมิคอนดักเตอร์ทรานซิสเตอร์แผงวงจรไฟฟ้าหรือ ไอ ซี แผ่นวงจรพิมพ์หรือ พี ซี บี มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กตลอดจนสายไฟและสายเคเบิล ซึ่งส่วนใหญ่จะส่งออกประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของไทย หรือมีสัดส่วนมากถึงร้อยละ ยี่สิบเจ็ด เมื่อเทียบกับมูลค่าสินค้าส่งออกทั้งหมดของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตลาดส่งออกอันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาคิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหก ท่านประธานครับ สินค้าที่ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญของโลกคือ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ ซึ่งเป็นหน่วยเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์มีมูลค่าส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง แปดจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สัดส่วน สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของของมูลค่าส่งออกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ทั่วโลกมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากจีน ในปัจจุบันมีสองบริษัทที่ผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์คือ Seagate Technology ที่นครราชสีมา และบริษัท Western Digital ที่พระนครศรีอยุธยา ทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกัน แต่ละโรงงานมีพนักงานแห่งละกว่าหมื่นคน นับว่าเป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่ แน่นอนครับ แต่ละบริษัทมีโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ส่งต่อให้เพื่อประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ และผู้ผลิตชิ้นส่วนแต่ละรายก็จะมีโรงงานผลิตส่วนประกอบต่างๆ อีกนับสิบนับร้อยโรงงาน ซึ่งโรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เช่นกลุ่มบริษัทนิเด็กและกลุ่มบริษัทมินิแบร์ ซึ่งโรงงานทั้งสองกลุ่มนี้มีพนักงานรวมกันหลายหมื่นคน ท่านประธานครับ สาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าครั้งนี้ คือต้องการให้บริษัทสัญชาติอเมริกันกลับเข้าไปลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกา และอย่าลืมว่าสินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์และไอทีเป็นสิ่งที่ประเทศสหรัฐกับประเทศจีนแข่งขันกันอย่างรุนแรง ต่างฝ่ายต่างพัฒนาเพื่อแย่งส่วนแบ่งการตลาด ดังนั้นผมไม่ได้กังวลเพียงแค่เราอาจจะขายสินค้าให้สหสหรัฐน้อยลงเท่านั้น แต่สิ่งที่จะตามมาก็คือการย้ายฐานการผลิตของผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราของประเทศเรา ซึ่งผู้ลงทุนส่วนใหญ่เป็นต่างชาติและลดกำลังการผลิต หรือย้ายฐานการผลิตไปยังสหรัฐอเมริกา หรือประเทศอื่นที่มีอัตราภาษีนำเข้าต่ำกว่าประเทศไทย อันจะส่งผลให้ยอดการส่งออกของเราน้อยลง และก่อให้เกิดปัญหาการว่างงานขนาดใหญ่ โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของผม ท้ายที่สุดนี้ ผมหวังว่ารัฐบาลจะหาทางแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและเร่งด่วน อย่าเพียงแค่อาศัยการเจรจาอย่างเดียว เพราะขณะนี้ ความเชื่อถือของรัฐบาลไทยในสายตาของต่างชาติลดน้อยลงและเลวร้ายไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเรื่องปัญหาสิทธิมนุษยชน ปัญหาการค้ามนุษย์ หรือการไม่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือปัญหาความไม่เป็นประชาธิปไตยทำให้ไม่มีใครอยากจะเจรจาด้วย เหมือนปัญหาของชาวประมงที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา และยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ โดยรัฐบาลรัฐบาลยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ